เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราจะพาทุกคนนะครับเข้าหมายนะครับ ผมตามที่ได้สัญญาไว้นะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ จะพาทุกคนนะครับเข้าไปดูเส้นทางนะครับผม เส้นทางจากท่าเรือไป หมาย อ่าวถ้ำจ๊อกคอกนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกัน นี่อันดับแรกก็ลงเรือนะครับที่ ที่ท่าเรือนะ แล้วก็เช่ามอเตอร์ไซค์นะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ทุกคน ลงเรือมาก็มีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าเลยนะ <coughs> เนี่ยสองร้อยห้าสิบแล้วก็นะครับขับมอเตอร์ไซค์อันนี้ผมมาคนเดียวครับทุกคนครับนี่ครับมาคนเดียวนะ อือหือ คนเดียวก็ชิวๆไปเลยครับนี่ครับ อืมก็ขับไปเลยครับผม ขึ้นออกจากท่าก็ไปเลย ขับไปเรื่อยๆก็จะเจอนะครับเซเว่นอยู่ซ้ายมือนะจะเป็นสามแยกเซเว่นนะครับเซเว่นจะอยู่ซ้ายมือนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาตรงเซเว่นนะครับผม อ่าเลี้ยวขวาตรงเซเว่นนะครับอืม ถ้า <coughs> ถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับจะไปหมายพวกท่ายายทิม แหลมงูอ่าวถ้ำพัง นะครับจะเป็นโซนนู้นนะครับผมแต่ทีนี้เราจะเลี้ยวขวา เลี้ยวเลี้ยวขวาตรงเนี้ยครับตรงแยกนี้นะโอเคไป ก็ตลอดสองข้างทางก็จะเป็นร้านขายข้าวอาหารตามสั่งนะครับผม ร้านเครื่องดื่มร้านอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับของสดของแห้งนะครับผม นี่ผมก็แวะตลอดนะครับส่วนทางซ้ายก็จะมีพวกธนาคารพวกอะไรก็ มีเยอะนะทุกคนนะมีเยอะเลย นะก็คือเรียกได้ว่าครบวงจรนะครับผม อืม ก็อันนี้ผมน่าจะลงที่น่าจะเป็นท่าล่างนะที่ที่ผม อ่าลงจากเรือนะ มันจะมีท่าล่างท่าบนนะครับแล้วก็อีกท่าหนึ่งจะเป็นท่ากลางไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรนะหลักๆก็จะท่าล่างท่าบนนะครับที่ที่ลงเรือนะครับ อ่า นี้เราจะพาทุกคนเข้าไปหมายอ่า หมายจ๊อกคอกนะ ถ้ำอ่าวถ้ำจ๊อกคอกนะครับผม เป็นหมายที่ ค่อนข้างดูดีนะสวยด้วยน้ำใสครับแต่จะเดินยากนิดนึงนะครับผม ก็ส่วนใหญ่จะเป็นหินนะแต่ข้างล่างเนี่ยโอ้โหสวยทีเดียวครับจะเป็นหาด หาดทรายนะครับผสมเป็นหาดหินด้วยนะ สวยมากทุกคนครับน้ำใสใสกิ้งเนี่ยใสเหมือนกระจกเลยนะทุกคน <laughs> ไปก็เดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆนะครับผม เข้าไปก็ มันหมายเนี้ยมันจะผ่านวัดนะครับผมต้องเข้าไปในวัดนะครับผม ผ่านตรงวัดเข้าไปนะมันจะไปได้หลายหมายเหมือนกันไป หมายหมวดหินหมวดศิลาก็ใช้เส้นทางเดียวกันนะครับ จะผ่านวัดผ่านโรงแรมโนโวเทลนะ อืมมันจะเป็นโรงแรมเราต้องวิ่งขับมอเตอร์ไซค์ผ่านข้างหลังโรงแรมโนโวเทลเอ้ยมีแมวด้วยเว้ย เนี่ยเลี้ยวซ้ายตรงเนี้ยครับเนี่ยมันจะเป็นซุ้มวัดนะตรงนี้ข้างบนเป็นซุ้มวัดนะแต่ผมถ่ายไม่ถึงนะ ก็ขับเข้าไปเลยครับเป็นซุ้มวัดขับเข้าไปในวัดเลยนะ วัดก็น่าจะมีทางเข้าข้างบนอีกนะข้างบนน่าจะเป็นอะไรสักอย่างนึงแต่ว่าเราจะเข้าเส้นนี้กัน ครับทุกคนต้องเข้าเส้นนี้นะเนี่ยผ่าน ผ่านสนาม บอลตรงนี้เลยผ่านเข้าไปเลย นี่ครับผ่านเข้าไปตามตามเส้นทางที่ผมถ่ายให้ดูนี่เลยนะ อืม อ่า วันนี้ก็เริ่มจะถึงหมาย หมายอะไรไม่รู้อ่ะตรงมันจะเป็นศาลาก่อนถึงโรงแรมโนโวเทลตรงนี้ก็ลงตีได้นะครับผมแต่เขาติดป้ายห้ามเข้าไว้นะ อืมเพราะว่าไอ้ ไอ้อะไรนะ ไอ้ห้างมันพังไอ้ศาลาศาลามันพังเขาก็เลยมันชำรุดน่ะไม้เมยมันผุก่อนหมดนะเขาก็เลยปิดไว้เขากลัวนักท่องเที่ยวอ่าเหยียบแล้วไม้มันพัง จะได้รับอุบัติเหตุนะครับผมแต่อันนี้เราก็ระมัดระวังนะครับผมนี่ครับ เนี่ยไอ้ทางขวามือนะครับทางขวามือก็สามารถเดินตีได้นะครับถ้าน้ำมันลงนะครับผม อืมแต่ถ้าน้ำขึ้นเนี่ยไม่ได้เลย นะเดินไม่ได้เลยนะมันจะเดินได้ตรงที่ไอ้หมวดหินศิลาแล้วก็ทางลงศาลานะที่มันที่มันเดินตีได้นะอืมตรงนั้นก็มีตัวนะครับสมัยผมตกแรกๆก็นั่นแหละมาตรงนั้นอะ ตรงไอ้สะพานลงลงตรงศาลานะแล้วก็ลงไปแล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาจะมีโซนอยู่โซนแบบให้เป็นหินอยู่นะ ตรงนี้ก็ดีครับผมตีแต่ก่อนตีได้ได้หลายตัวอยู่นะแต่หลังๆวันนี้ไม่ค่อยได้เข้าละ เพราะเขาปิดไว้ก็เกรงใจเขาเหมือนกันไม่กล้าเข้านะครับผมอืม นี่เลยขับมาเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบนะขับค่อยๆไป นะครับ เพราะว่ามันเป็นทางโค้งทางอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรา หลุดโค้งเราขับแรงแล้วเราหลุดโค้งเพราะว่า ส่วนใหญ่จะมีรถของโรงแรมนะครับมันจะสวนมามันจะเป็นรถรถรถสี่ล้อใหญ่ๆหน่อย อ่านี่ครับตรงนี้ตรงนี้เลยครับเนี่ยครับตรงป้ายเนี่ยเราจอดรถตรงป้ายแล้วก็ลงทางขวานี่เลยอันนี้คือหมาย ศาลานะอืมหมายศาลาแต่เราไม่ลงวันนี้เราไม่ลงเราจะพาทุกคนไปดูหมาย อ่าวถ้ำจ๊อกคอกนะอืม ไม่รู้ว่านะนะท่านใดทำคลิปเส้นทางไว้บ้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ผมก็มาทำซ้ำนะครับซ้ำทำให้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผม ยังไม่รู้เผื่อเป็นประโยชน์ต่อคนทั่วไปที่เป็นมือใหม่หรือว่า จำทางไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> นี่ครับทางขวามือจะเป็นโนโวเทลนะอืมนี่ขับมาตรงนี้แล้วจะเจอสามแยก ให้เราเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายเลยนะถ้าเลี้ยวขวาตรงเมื่อกี้เนี้ยมันจะไป อ่าหมายบทหินศิลานะครับผมที่ผมเคยทำคลิปแต่ก่อนนะครับผมคือเข้าไปนิดนึงก็เจอกองหินเลยแล้วก็เดินผ่านกองหินเข้าไปนะแต่นี่เราเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมาก็ ขับขึ้นขับเหมือนขับขึ้นเขามาครับผม ตรงนี้ก็ค่อยๆนะครับระมัดระวังนะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะเป็นทางลงเขาละอืมจะเป็นทางลงเขาเดี๋ยวเราจะเบรกไม่อยู่นะครับผมนี่ครับนี่ลงเขาละ อืม หมายนี้ลิงเยอะครับผม อ่า อย่างที่บอกไว้คลิปก่อนคือลิงเนี่ยมันจะมาแย่งอาหารถ้าเราอยู่ไกลจากสัมภาระเรานะครับ มันจะเอาสัมภาระเรามันแล้วมันก็จะวิ่งขึ้นเขาเลยนะ ตามไม่ทันนะครับผมทุกคนครับ ก็ต้องอยู่ใกล้ๆกับสัมภาระเราเนี่ยครับ นี่ครับ ขับมาก็ <coughs> ลงมาเลยนี่ครับ ทางลงทางลงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะต้องก้าวข้ามกับไอ้เนี่ยครับ รั้วตรงนี้นะนี่นะรั้วนี้นะ ก้าวข้ามรั้วนี้นะครับ ทุกคนครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เปิดช่องให้เราเดินง่ายๆนะครับนี่ครับ ต้องจอดรถตรงนี้แหละ จอดใกล้ๆตรงนี้แล้วก็เดินนี่เขาแบบว่าวันนี้เขา ถางป่าซัดเตียนเลยครับ ปกติไอ้ป่าตรงเนี้ยมันจะรกมากนะครับ ทุกคนครับ มันจะรกแล้วก็โอ้โหมันเป็นทางแค่นิดเดียวนะ คือน่ากลัวครับแต่ก่อนอะแต่นี้เนี่ยครับ ผมก็เพิ่งมานะครับเนี่ย มันโล่งหมดเลยครับทุกคนครับเนี่ยมันโล่งมันสะอาดสวยหมดเลยนะตอนนี้นะ อืม เนี่ยเนี่ยมีลิงด้วยครับทุกคนครับลิงวิ่งอยู่นะอืม อันนี้ก็แอบตกใจนิดนึงเพราะว่ามีเปลมีอะไรผูกอยู่สองอัน คิดว่ามีคนอยู่นะครับ <laughs> ก็เสียวๆนิดนึงกลัวไปรบกวนเขานะครับ แต่เราก็เดินไปของเราแล้วนะครับค่อยๆเดินนะมันเป็นทางลงชันแบบนี้เลยเป็นหินเลยนะ ไปเดินไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> เอาละก็เดินตามทางลงไปเลยครับ ทุกคนจะมีทางอยู่ครับผม เนี่ยเป็นทางเนี่ยเป็นทางแบบเนี้ยมีทางอยู่นะ นี่ครับมาก็เห็นพวกเศษขยะเศษอะไรก็ ช่วยกัน รักษาความสะอาดครับ เก็บทิ้งเก็บกองไว้เผาให้เรียบร้อยครับผม อ่านี่ครับเป็นช่องทางถ้าไปก็คือเห็นเห็นทางนะครับ เป็นทางที่สำหรับคนลงไปนะนี่นะเป็นช่องเล็กๆแบบนี้เลยนะทุกคนนะมันจะเป็นป่าตำแยนะครับ ทุกคนครับ มันจะเป็นตำแยนะครับผมแต่ไม่แต่ที่ผมไปเนี่ยตำแยมันน่าจะยังไม่ออกฝักนะแต่หน้านั้นโอ้โห คันเหมือนกันนะ <laughs> นี่นะครับ ออกมาก็โอ้โหนี่เลยครับ สวยไหมทุกคนว่าสวยไหม นี่นะ โอ้โห สุดยอดนะครับนี่ครับหมายนี้โอ้โหนี่ครับ นี่ เปิดหมายใหม่ให้สำหรับคนที่ยังไม่เคยมานะทุกคนนะโอ้โหฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามคลิปด้วยนะครับทุกคนครับบ๊ายบาย